มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก
ปัจจุบันสังคมไทยกำลังตื่นตัวและให้ความสำคัญกับเรื่องของประชาธิปไตยอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่เด็กและเยาวชน ที่ควรต้องมีความเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตยที่ถูกต้อง โรงเรียนขามแก่นนครจังหวัดขอนแก่นเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่เห็นความสำคัญของการสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในโรงเรียน โดยจัดให้มีการเรียนรู้ส่งเสริมกิจกรรมความเป็นประชาธิปไตยแก่นักเรียน เห็นได้ชัดจากรางวัลที่ได้รับจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี รางวัลโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างรักษามาตรฐานระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถือเป็นปีที่สามติดต่อกันที่โรงเรียนขามแก่นนครได้รับรางวัลนี้
ผมคิดว่าคุณครูเองและ ตัวผมเองมีความภาคภูมิใจว่าที่โรงเรียนขามแก่นนครนั้น ได้ได้เป็นส่วนหนึ่ง ถึงแม้ขามแก่นนครจะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งของสังคม แต่จุดนี้เป็นจุดที่จะ ประกาย แบบอย่าง หรืออาจจะเป็นนวัตกรรมในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของการ จัดกระบวนการเรียนรู้ประชาธิปไตยในโรงเรียนให้กับเด็กและเยาวชน งานที่เป็นพิเศษก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ การ การส่งเสริมเครือข่าย สภานักเรียนที่เข้มแข็ง ขณะนี้ผมมองไปว่าการที่เด็กจะจะมีความเข้มแข็งในการทำงานเกี่ยวกับสภานักเรียน ซึ่งเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยในเด็กและเยาวชนนั้น เขาจะต้องมีสภาที่เข้มแข็ง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างเครือข่ายมีส่วนสำคัญมากครับ การสร้างเครือข่ายนี้จะทำให้เกิดการเรียนกระบวนการเรียนรู้ประชาธิปไตยให้กับเด็กและเยาวชนได้ กิจกรรมที่เราทำถือว่าเป็นพิเศษก็คือ การการให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาส ปฏิบัติจริงในชุมชนในสังคม ได้รับผิดชอบชุมชนร่วมกันครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งซึ่งคิดว่ามีความสำคัญมากต่อต่อชุมชนต่อสังคมก็คือ กิจกรรมเรื่องจิตอาสาด้านสิ่งแวดล้อมครับ อย่างเช่นที่โรงเรียนขามแก่นนครเนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำที่สำคัญ เด็กกลุ่มนี้ก็จะ ไปรณรงค์ไปเฝ้าระวังแหล่งน้ำในตำบลเขา อย่างเช่นในตำบลศิลาหรือละแวกใกล้เคียงนี่ให้แหล่งน้ำไม่เสียไม่เน่าไม่เสีย แล้วก็ดูแลร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมไปด้วยครับผมในมุมมองส่วนตัวของผม ผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีโรงเรียนที่จะสอนประชาธิปไตย ผมอยากเห็นโรงเรียนสถานศึกษาทุกแห่งในประเทศไทยเนี่ย เป็นโรงฝึก โรงสอน และโรงเรียน ในการที่จะให้เด็กฝึก ประสบการณ์เรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยในเด็กและเยาวชน ผมมองว่าในปัจจุบันนี้ การเคารพ กฎกติกา ระเบียบ ในสังคมไทย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดครับ ความสามัคคี ความสงบ ความรักที่มีต่อกันและกันจะเกิดขึ้นได้ ด้วยการที่คนไทย ด้วยการที่เยาวชน คนรุ่นใหม่ มีความรัก มีความเคารพ และก็มีสิ่งที่เราเรียกว่าความเป็นผู้มีวินัยในสังคม รัก มิใช้สิทธิ์ให้ถูกต้อง มีความเหมาะสมพอดีพองาม แล้วเมืองไทยของเราจะเกิดสันติสุข สงบ มีความสมัครสมานสามัคคีกัน โรงเรียนจะเป็นโรงฝึกประชาธิปไตยที่ดีที่สุดให้กับเด็กซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของประเทศชาติ เป็นผู้ที่จะมาบริหารประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ
เมื่อโรงเรียนสามารถพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เข้าใจ เข้าถึง และรักในความเป็นประชาธิปไตยเป็นอย่างดีแล้ว ในอนาคตภาพแห่งความขัดแย้งที่ปรากฏในสังคมไทยปัจจุบันก็จะค่อยๆเลือนหายไป จึงเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือคุณครู ที่จะต้องสร้างความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยที่ถูกต้องให้แก่เด็กๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราทุกคนสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขได้อย่างสงบ